สวัสดีค่ะ
เจ๊แตนหวัดดีค่ะ เจ๊แตนหวัดดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ๊แตนนะครับ
ค่ะ
กับเพิ่งเดินทางมาครั้งแรกนะครับเขาเอิ้นยังขอครับเจ๊แตน
มาติดตามครั้งแรก
ทองคำจ้ะ
บริเวณ ห้องค่ำ
ทองคำ
แม่น มีแต่ทองคำ
จ้า
ของคำมีแต่ทองคำ
มีแต่ทองคำ
โอ้
ทองคำมีแต่ทองคำ
ย
แม่น เป็นเวียงวังเก่า
แต่ว่าจังได
เป็นตาสะอ่อนเนาะ
เป็นเวียงวังแม่นบ่ค่ะ
แม่นเป็นเวียงวังเพิ่น
มันเป็นจังไดแม่เล่าสู่ FC ฟังแหน่
เวียงวังเพิ่นบ่
ค่ะ
เพิ่นเป็นพญานาค เป็นของเพิ่น ของเพิ่นเที่ยว
ค่ะ
ลางเที่ยก็เป็นงูใหญ่งูหยัง เป็นลางเที่ยก็เป็นผู้เฒ่า
ค่ะ
ลางเที่ยก็เป็นงู
ค่ะ
จั่งว่าเพิ่นมาเฮ็ดให้เห็นงวดหนึ่ง ว่ายายอย่าเฮ็ดแบบนี้เด้อ เห็นงูบ่เอาเด้อย้าน ตัวใหญ่ใหญ่ขึ้นเทิงเตียง
ค่ะ อ
นั่นืล่ะถูกเลขงวดนั้น
ม
ได้นำเพิ่น
คือว่าเลขลอยมาเลยบ่
ค่ะ
ลอยมา
เจ๊
ลอยมาอันนั้นงวดว่างหั้น978นั่นก็ลอยมา ให้ตื้อ
ลอยมาสามตัวเลย
แม่น
ว้า
978เพิ่นสิเป็นพญาเพิ่นสิเป็นงูดอกมื้อนั้นเนาะมื้ออั่นไปเก็บฝันความฝันนั่นเก็บเห็ดปวก
ค่ะ
เก็บเห็ดปวกอยู่เอ้า อีหลางได้อิหยังมาว่าเพิ่นก็เลยว่าอั่นยายได้หยังมาเอาของดีว่าซั้นเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาของดีอยู่ไสล่ะว่าซั้น
อืม
โอ้ยของดีก็อยู่มือแม่นี่ล่ะว่าซั้นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเฮ็ดจั่งซี้แหม
ค่ะ เฮ็ดจั่งใด
เดี๋ยวเบิ่งไปนั่นเลขแดงครึ่ง79 อยู่มือเพิ่นนั่น้
โอ เฮ็ดจั่งซี้
แม่นก็เลยตีใส่นี่สามตัว579
โอ้ ป๊าด
เบิกเบิ่งแดงครึ่งเลย
อื
ตัวเดียวขอรอ
ม
เพิ่นเดี๋ยวขอรอ
ค่ะ
เพิ่นว่าเอาโซ่ให้ทีแรกโอ้เพิ่นสิเอาทองคำกูบ่น้อความเว้าความดีใจอะนะ
ค่ะ
บ่แม่นมาเลยเบิ่งแล้วแดงครึ่งอยู่มือเพิ่น
อือฮึ
จึงว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าผู้เก่าเพิ่นสิใส่สิ้นกานๆดอกสมัยแต่เก่าแต่แก่เพิ่นสิผมบ๊อบ
เฒ่าสมัยแต่เขาเอิ้นว่าสมัยใดสมัยโบราณเนาะ
สมัยแต่ใดแล้วเห็นเพิ่นใส่ผ้าถุงกานๆออกมา
เป็นสมัยโบราณแต่สมัยอันยุคแปดศอกพู้นแหละเนาะ
โบราณเพิ่นสิเป็นแต่สิ้นโบราณมา เพิ่นสิถามบอกเราเดะว่า อั่นมึงอยากได้หยังก็ตามมึงอย่ากินเหล้ากินยามึงถือศีลศีลธรรมอั่นถือศีลเด้อล่ะว่าซั้น
ค่ะ
ถือศีลงวดนั้นก็ถือคือเพิ่นบอกก็แม่นอีหลี นอนอยู่ซื่อเลข58อยู่ขา ก็ออก 58 ตัวเลขเลยจนมื้อนั้นโทรไปซื้อเนาะ
เห็นตัวเลขเลย
มื้อนั้นจักเป็นอิหยังมื้อนั้นก็ได้
ตัวเดียวโคโลบ่แม่
โอ้ย โทรศัพท์ก็บ่มีฮอดเงิน
ค่ะ
มันอั่นน้ำมันก็บ่นี่ก็เลย คันสิโทรผู้ใดก็บ่ได้เอาแล้วแต่กรรมแต่เวรแต่ตายายให้อีหลีก็ได้
ส่วนใหญ่สิลอยมากับ
ลอยมาแต่ว่ามางวดนี้มางวดนั้นให้เขียนให้อยู่ขาเลย
มาออก
ค่ะ
อืม
หาเขียนให้ผัวมาเห็นเอา บ่ได้มาเขียนเลขให้เจ้าคือ58มันเกิ่งอยู่โอ้ยผู้ใดผีบ้ามาเขียนยามมื้อแลงไว้ เพิ่นเลยว่าเนาะเข้าความฝันบ่อย่าว่ากูเป็นบ้าโอ้ยมึงก็คักมึงก็ยังบ่เอาบ่เป็นอยู่ว่าซั้นเพิ่น
ค่ะ
อืม
ว่า
ค่ะ
ลอยมา
กูให้มึงคักคันลอยมาก็ลอยมาต่างหากเดะนี่
บ่
แม่น
แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้แบบใดเกาะ
งวดนี้เพิ่นให้อยู่มือเลยเพิ่นว่าจั่งซี้ อีหล่ามึงสิเอาของดีบ่ว่าซั้นเพิ่นว่าเนาะ
เออ
ของดีอิหยังล่ะยายว่าซั้นอ้าวนี่ว่าซั้น เดี๋ยวเบิ่งแดงคือ79เนาะ
เออ
บัดนี้ก็เลยตีมันสิให้579 สามตัวแม่นบ่ ก็บ่รู้
อืม
เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แหมเพิ่นให้เบิ่งแหมสงสัยแต่หม้
579
อืม
องนี้ล่ะแต่ว่า79ตัวเดียวแค้นๆ
79ตัวเดียวแขนๆที่แน่ๆคือ79นี่มั่นใจเลยแม่นบ่เจ๊
แม่น แต่ว่าก็อย่าลืมหยังติ ย้านหยังติย้าน6กับ9ตัวเดียวกันจั่งซี้
โอ้อย่าลืมกลับนำ
ลืม76จั่งซี้แหม
อืมความมันบ่
โอ้ 79
มัน
แน่นอนเนาะ
76
บ่แน่บ่นอนแหมเพราะว่าเลข6กับเลข
อืม
ค่ะ
9มันตัวเดียวกัน
มันต้องกลับหัวเนาะ
ก็กันไว้แหน่
แม่น
กัน76ไว้นำแหน่
ค่ะ แม่นความเจเด้
มันตัวเดียวกันน่ะนะจั่งซี้
มันมักปีนตัว <laughs> หัวขึ้นหัวลงเนาะเจเนาะนะคะ
มันมักปีนจั่งซี้มันเป็นจั่งซั้น แม่นเราเลยรัดไว้แหน่ตัวนี้
ค่ะ
คันสิว่าโอ๊ยเจ๊แตนคือบอกตัวนี้เนาะคือมาออก76คันสิว่าสิเสียใจอะนะ
งวดใดเจงวดใด
งวดวันที่1พฤศจิกานี่ล่ะ
งวดวันที่ 1พฤศจิกายนพ.ศ.
สิฮอดนี่เนาะ
แม่น
2568
268
เพิ่นยกมือขึ้นนี่แดงจึ่งครึ่ง
แดงคือว่ามึงได้ของดีบ่กำลังนั่งเก็บเห็ดปวก
ค่ะ
อ้าวมึงได้ของดีได้แล้วทั้งความโลภเนาะคน
ค่ะ
บ่เจอทองคำกูบ่น้อซั่น
ค่ะ
เพิ่นก็เลยซี้จั่งซี้อ้าวโอ๊ยเจ็ดแดงคือเจ็ดเก้า
79
มาต้องใส่ตัวนะ5นิ้วนี่5ชูขึ้นจั่งซี้ก็เลยเอา579ตัว3ตัวบัดนี้
เออแม่นแม่นแม่น
เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แหม
มันหาเลยเนาะ
บัดนี้ตั้งแต่ฝันไ
ห้า
ฝันด
ด้เลขีตัวนี้แล้วฝันดี
ดีฝันกินเหล้าเมายา
บ่
โอ้
อย่าคือสลองบ่
จน มีแต่สลองช่วงนี้เมื่อคืนก็ผู้เฒ่ามาหาอีกนี่
เอ้าเมื่อคืนนี้ก็ฝันบ่
โอ้
มาอีก
เจ้เดี๋ยวนี้
มาจะขึ้นแล้วเนี่ยผู้เฒ่า
เพิ่นมาอั่นแม่นสวดมนต์สวดหยังใกล้ๆวันศีลมันใกล้นั่นเพิ่นก็มา
ค่ะ
ก็จักเพิ่นมาหยังว่าไปเอาบุญกฐินที่ลาว่าซั่น
อืม
เอิ้นไปเอาบุญอีก
บ่เอากฐินไว้อั่นยายไปจั่งใดเสื้อผ้าข้อยก็อยู่บ้านพู้นไปไปไปสุใดก็ไปโลดโอ๊ยแม่ใหญ่นี่ตายแล้วกูบ่ไปหรอกแม่นไปก็สิตายก็บ่เรา
ค่ะ
โอ้ยว่าเราตุยไปแล้ว
ก็เลยรู้ความรู้นะ เออตื่นไปแล้วอ้าวแม่ใหญ่นี่กูบ่เคยเห็นหน้าว่าจงไปเอากฐิน
ค่ะ
เอามาเบิ่งมาเบิ่งว่าซั่นเอาจักสิมาเพราะว่าเคยเป็น3เที่ยเดะ
ค่ะ
ฝันเพิ่นสิมาแบบจั่งหนึ่งอีกแหม
อืม
เพิ่นสิมาบัดเอามาเบิ่งเอ้าเพิ่นเอาเงินยัดใส่นี่ให้ยัดใส่อั่น
เอาไอ้
ผู้พกให้เพิ่นลี้ให้เพิ่นลี้ให้แม่น
พกสินบ่ โอ
เอาเพิ่นเลยมายัดใส่อั่นกางเกงอั่นเจ้แหม
้ อ๋อค่ะ
เพิ่นยัดใส่ให้เอ้า
โอ้เพิ่นยัดใส่ให้พร้อม
กูสิเอาบ่น้อเงินปีเดะนี่ว่าซั่น
เออ
คิดว่าแหมแต่ว่าก็เป็นใบพันคือย้าน
<laughs> คิดย้านบ่ เพิ่นให้เท่าใดอะ
เพิ่นให้1,021 บาท
1,021 บาท
1,021 บาท
แม่น 1,021 บาท
อันนั้นคือเพิ่นให้
ก็เลยมาเบิ่งเอาก็เลยมาเบิ่ง
บ่เกี่ยวกับเลขอันนี้เนาะบ่เกี่ยวกันกับอันนี้เนาะ
บ่เกี่ยวกันเดะนี่เมื่อคืนนี่นี่
อันนี้ฝันเมื่อ
เว้าเรื่องเมื่อ
อ๋อ
คืนนี่
คืนนี่นี่
ฝันใหม่
ฝันใหม่เมื่อคืนนี่อันใกล้มื้อสิเร่งเข้าเร่งเข้าดอกถึงใกล้มื้อแต่ว่าอย่าเพราะว่ามันสิมีอันหนึ่งมานี่เราอย่าจุดที่เลขคือ79เลย
บัดนี้คือเราสิจับจุดตัวใดเจ๊
จับจุด79ตัวเดียว
โอ้79ตัวเดียว
แม่น
อัน21นี่ก็แปลไปนำแหน่เที่ยเพิ่นให้ข้างลุ่มข้างเทิงไปนั่นเนาะ
เออ จั่งนั้นสิว่าเนาะ
ก็
อืม
21 ก็
อย่าลืมตัวฝันล่าสุดเนาะค่ะเนาะ
ล่าสุดเมื่อคืนนี่
ตัวล่าสุดเรา
ผู้เฒ่านี่มาหาอีก
ค่ะ
ลี้เอาเงินให้พร้อมแหม
เท่าใดก็ผู้เฒ่ามาหา
เพิ่นมาให้1,021 บาท
1021เด้อพี่น้อง
แม่น
สำหรับความฝันแรกนั้น
1,021 บาท แม่น
79ยกมือขึ้นพาวเวอร์
เพ้อเว้อเลยแดงครึ่งเลย
5 นิ้ว ก็เลยเอาเป็น 579
แม่น
เอ้า
บ่แม่นธรรมดาเดะอยู่นี่
แฮงคักบ่
ของเพิ่นแรงเดะ คันมาตัดไม้ตัดไหลบ่ขอเพิ่นก็บ่ได้เดะ
ต้องบอกต้องขอเพิ่น
แม่นตายหลายแล้วเดะบ่บอกเพิ่นของแท้เดะ
เดี๋ยวมันสิผิดเพิ่นแม่นบ่
คิดเบิ่งเนาะ นี่โพนหม้องนี้ล่ะบ่รู้มาอยู่ใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ไปห้อยไข่มดแดง
ค่ะ
ลมหม้องเดียวแหมพากันแล่นออกมาจากป่า
เป็นจั่งใด
ออกมาบ่มีลม
เอ้า
ลมแรงอีหลีนี่
ตอนเข้าไปในป่ามีลมแรง
อีเมียไอ้มดแดงเลาะๆโพนเพิ่นบ่รู้ก็บ่รู้เรื่องหยัง
โอ้
ลมคือในหนังเลยเดะลมอยู่หม้องเดียว
เป็นจั่งใดลม
ก็เลยบัดนี้ โอ๊ย ก็เลยมาถามผู้เฒ่าเนาะ ยาย เพิ่นตากับยายอิหยังก็อนุญาตขอเพิ่นเด้ออีหล่าว่าซั้น
อืม
ก็เลยขอเพิ่น ขอเพิ่นซุมื้ออยู่ดีสูงสุขอยู่บ่ได้เป็นหยังมีแต่สิ่งดีๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
เอามาอยู่ใหม่ๆอยากอันนี้อยู่
ค่ะ
ก็อยู่ไปอยู่มาก็สวดมนต์เฮ็ดหยังคือเพิ่นบอกนั่นก็ดีขึ้น มีแต่เพิ่นบอกให้โชคให้ลาภ
อืม
บ่ได้หลายเที่ยแล้วเดะ
เพิ่นมาบอก อั่น หลายเทื่อแล้วบ่ อั่นเจ๊
แม่นแต่ว่าอย่าผิดศีลอย่ากินเหล้า
อย่าผิดศีลอย่ากินเหล้า
เพิ่นบ่มักเพิ่นบ่มักคนกินเหล้า
แต่ว่าเจ๊แตนก็สิบ่ได้กินแล้วเนาะ
บ่กิน
อืม
บ่มักคือถือศีลนำสวดมนต์ยามมื้อแลงซุมื้อ
อืม
เพิ่นสิมาหาเพิ่นสิมาแต่นี่เราเองดอก
แต่ก่อนน่ะอาจจะกินอยู่ แต่ว่า
แม่นแต่กี้กิน
หลังจากที่เพิ่นมาเข้าฝันแล้วก็คือ
แม่นเลิก เลิกเลยปฏิบัติธรรมคือเพิ่นบอก
เลิกกินไปเลย เพราะว่าอยากปฏิบัติธรรมกับอยากได้โชคเนาะ
แม่น แม่นเพิ่นอยากได้โชคนำเพิ่นก็ได้อีหลีได้ตลอด
เคยบอกคนถูกนี่ 3 ตัวนี่เข้าจักเทื่อเจ๊
เอ้าบอกกันคนถือกันบ่
อืม
โทรไปหาพ่อลุง
อืม
ตอนเพิ่นบอกว่าลอยมานั่น
ค่ะ
ตอนมันออก978แหมเพิ่นบ่หันบอกกลับบัดนี้
ค่ะ อืม
789เพิ่นให้นั่นลอยมาแดงครึ่งคือกัน
อ๋อ โอ๊ยขนลุก
ก็เลยลุกขึ้นมาเขียนไว้ เอ้าแม่ใหญ่นี่บ้าเลขเนาะ ผู้ผัวว่า
<chuckles>
สิเขียนไว้เด้ อันฝันไว้ก็มาเขียนไว้
ย้านลืม
ก็ย้านลืมบัดนี้ก็เลยพ่อลุงมื้อนั้นพ่อลุงมันขายหวย
ค่ะ
หวยแตนมาซั่น เลข79ก็ว่าสิอันนี้เด้มึงได้มาแต่ไสข้อยฝันได้
อืม อืม
กูเอาก่อนหมู่เลยซั่นเพิ่นขายหวยเนาะเพิ่นเอาพันคูณพัน
อืม ค่ะ โอ
เพิ่น้เอาพันคูณพันเลย
ครับ
ผู้พ่อลุงนี่ได้เต็มๆตัวซั่น
ได้เพิ่นได้บ่น้อยๆแสนแล้ว
โอ้ย
เพิ่นเอาซื้อทั้งกรุงเทพอีกทั้งลูกเพิ่นก็ขายเลขเนาะ
เจ๊แตนเนาะเพิ่นก็บอกถูกพี่น้อง
ได้เอาหมูมาให้เพิ่น
3 ตัวนะคะ FC 3 ตัวโต๊ด
สามตัว
แต่ว่าเพิ่นซื้อเพิ่นก็ได้หลายเนาะ เจ๊ถูกบ่บัดนี้
แม่น เจ้ก็ได้คือกัน เจ้ก็ได้50,000
แต่ โอ้
ได้50,000
อะ งวดนี้พี่น้อง ตัวเลขของเจ๊แตนนะคะ เพิ่นมาเข้าฝันได้ตัวใดเกาะ ย้ำตัวเลข
79 79แต่ว่าอยู่แดงๆเพิ่นนี่579จังซี้เด้อเธอละตีเอาเองนี่
อืมมันชูมือ
มันยกชูมือขึ้นนี่แหม
อืม
ค่ะ
สงสัยแต่ชูมือให้เบิ่งนี่แหม
เลขเดียวในฝ่ามือเลย
ว่าในฝ่ามือ79 บัดเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เฮาจั่งซี้แหม
ครับ ครับ
มันเลยสงสัยบัดคือสิ
อืม
ผีป่าให้ผีบ้านบ่มันก็บ่แม่นล่ะเนาะ
ในนี่บ่ 79 นี่ในฝ่ามือนี่
79 ในมือเพิ่นเลยแดงครึ่งๆเลย
โอ้
นี่สงสัยมันคือให้มาเบิ่งอยู่นี่นี่แหม
บ่แน่เพิ่นอาจจะให้สามโตวก็ได้นะครับเนาะ
แม่นนั่นล่ะเลยสงสัยนี่เบิ่ง
79 นี่คือมั่นใจอยู่แล้ว
แม่นมั่นใจอยู่แล้ว79
แต่ว่าหานี่เจ้เป็นคนตีใส่
ตีใส่เองซื่อๆ
ก็เลยเป็น
579
579เด้อพี่น้อง ได้ยินสัตว์ไป
อันฝันล่าสุดนี่เด้เจ้
ฝันล่าสุดเมื่อคืนนี่
คืนสดๆร้อนๆนี่
เมื่อคืนบัดนี้ก็มาอีก
ย่ำ
เพิ่นเอาอันมาเอาซั่น แม่ใหญ่นี่คือชวนไปเบิ่งเอากฐินแป๊บเพิ่นกฐินแป๊บว่าซั่น โอ้ยแม่ใหญ่นี่คือตายกูสิไปนำอยู่บ่ว่าซั่น <laughs> ความคิดว่าเพิ่นตายแล้ว บัดเพิ่นเลยเอาเงินมายัดใส่นี่หม้อง คือจังใส่กางเกงเนี่ยเพิ่นใส่เอวให้เอา
ช่วงแอวเฮานี่บ่ จ้ะ
ก็เลยมาเบิ่งเงินเอา
เท่าใด
1,021 บาท เมื่อคืนนี่
เอาตัวนี้กันไว้เด้อพี่น้อง 1,021 บาทเนาะเจเนาะ
1,021 บาท 1,021 บาท
ความฝันเจแตนนะ
ฟันไม่ล่าสุด
ฝันใหม่ล่าสุดเมื่อคืนนี่
คะ FC
เมื่อคืน
แม่น
สดๆร้อนๆครับ
เมื่อคืน
หาย่ำ
ถูกต้องจ้า
ครับตัวนี้เนาะครับเนาะ
โชว์ให้ FC เบิ่งค่ะพี่น้อง
จ้า
ลงพิมพ์เอาตัว นี่มาเอาแคปหน้าจอ
เด้อ FC ทุกๆคนเบิ่งเด้อนี่
เอาลงนิดนึงเจโอเค
เออ
อ่ะพี่น้องนะคะผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอนะคะเป็นตัวเลขของเจ๊แตนปาดคืองามเถอะเลข ฮะ
งามดีเนาะเจเนาะ
งามงามไหมพี่น้องแดงจึ้งคืงอยู่ งามงามงาม
บ่หลายโตพร้อมดีนี่เนาะ
แมน
พอลงทุนอยู่ดอก
อ่ะย้ำให้เพิ่นดูเจว่าจังไดก็เจ
เพิ่นซื้อมือให้
ค่ะ
อยู่ในมือเพิ่นนี่79แดงครึ่งอยู่เพิ่นซื้อมือขึ้นนี่ก็เลยเอาหา79แต่ว่าสองตัวนี่ 79มันก็อย่าลืมมันล่ะ76กันเนี่ย9กับ6น่ะมันตัวเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อย่าลืม76นำ
การผาดเนาะครับเนาะ
กันพลาดไว้
579หรือว่า576แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เขียนพี่น้องอ้าวบ่เป็นหยังพี่น้องอันกลับหัวลงมาเอาเด้อ
กลับหัวมาเอา
ค่ะเพิ่นเขียนให้แต่79กับ76แต่ว่า579หรือว่า576กะอย่าลืม
อย่าลืม
เนาะเจ้
เออนี่เอาเจ้าของว่าเพิ่นซื้อมือซื้อดอกก็เลยว่าเอาซื่อ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเพิ่นให้ 79ก็เลยเห็นซื้อมือหานิ้วก็เลยว่า579
ค่ะ
ครับ
คือเพิ่นให้579หั่นดอกว่า เพิ่นซื้อมือให้
เพิ่นก็ให้ตัวเดียวเนาะครับเนาะ
เพิ่นให้ตัวเดียว79เพิ่นบ่ให้แต่ได้ยินมือเพิ่นแดงครึ่งอยู่79
ครับ
ตัวที่เพิ่นให้ตัวเดียวนั่นคือเพิ่นบอกว่า 79แล้วเพิ่นก็ยกมือขึ้นพร้อม
แม่นเพิ่นบอกเบิ่งอยู่มือเพิ่น นี่อยู่นี่เพิ่นว่าเบิ่งอยู่นี่
ให้เบิ่งอยู่นี่
ของดีก็เลยเหลียวไปแดงครึ่งอยู่79
ของดีน่ะอยู่ในฝ่ามือ
แม่นอยู่ฝ่ามือเรา
ที่เป็นตัวเลข
แม่น79 เนี่ยของดีเพิ่นนั่น
79 แต่ว่าบัดนี้เจ๊แตนก็เลยเอาเลขหาที่ว่ามือหานิ้วนี่
เออมือหาน่ะมันคือให้เบิ่งซั่นน่ะนะ
เอามาตีเป็นหลักร้อย
เอามาตีเป็นนั่นซอยเพิ่นซื้อ579ซื่อแต่ว่าตัวเพิ่นให้79
โอเคนะคะพี่น้อง3ตัวเน้นๆ579หรือว่า576นะคะ2ตัวเน้นๆคือ79ส่วน21นี่จะเป็นเลขฝันล่าสุดนะคะ FC
ฝันเมื่อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ